งานสโลแล้วบรรยากาศเย็นๆคู่ชายคู่เล่าหาออกมาเนาะ ไปไปฟอนสโลจากบาทหนึ่งโอ้สุดยอดเลยแม่เมนคูเจ้าให้เราเต้นมือหนักสุดยอดไปไปแบบนี้ก็ได้แม่นี่อันนี้ต้องใส่แว่นนะคือเรามีแต่พอแอร์ที่แบบว่าหนึ่งต้องใส่แว่น เฮามีร้านหาสัจจุกแฮ่อย่าให้เฮามีครูเด้ออ่ะก้อนทันไปอ้าวปานหลานน้อยดิอ้าว อันน well um ี้เนี่ยพาลูกเต้นมั้งตานมไกินเบียร์สงนพลูกเบ่งลูกป้าบัดข่อยพาปอยู่น้ำเนาะเออเหหนหาเห็นหนาอย่งนิ้มิิ้มิเยอะเยอะเยอะเอ้าล้ห็ลวหัดูกินเนกินะกิตุ๊ก เอาได้เดียวกระเปาแล้วมคนเบิ่งเอามานอนนำแต่ว่าอากูจะพาพวกคุณๆเลยแล้วเขาไปจอดดละ หลักฐานอะนะเอาตัวจริงยักษ์ต,ต,ต้องนั่งใกล้ลกล็เราไอ้นั่งใกล้ใช่ไหมนั่งใกล้ๆนี่ยินเบียร์ให้เรดเอยนะมาอันนี้เอ S ด,ด่างคนดังขึ้นกวกไม่พอปี๊ดก่อนปี๊มันทิพย์เบื้อง เดือนดดเดียว,ว,ว,เ,ยว,วเกิดเดือนหนึ่งเกิดเดือนหนึ่งเกิดเด้นยังเดือนสองสองพันสี่คือกันสองพันส,สามส,สาเอ <c oughs> างพันสี่เอ <c oughs> าไปเนกัมีเรืองามยามดีเอามาขอบใจที Lo que no va por ดังจูการมึงดังจูกันเฮ้ยบอกดังจูกันผัดทองกันเนาะดังจูกันดังจูกันเออประมาณนั้นเออเออสโลว์โรแมนติกดีเอาคู่เอาคู่ดูคูดิเขาบอกวาเต้นเมื่อกี้เนี่ยเอาดังจูกันเออสโลว์แล้วก็ดังจูกันนี่ก็องกลังนะอันนี้แบบนี้ก็ได้นี่ พุงเลอบอ,อกเลยขั้นแควแล้วขั้นแค้วยังเมื่อแะอะไรจังเลยนี่ยังเมื่อแหละวิบ <c oughs>